อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนครับพี่น้องโดน พี่น้องอยู่ไกลคุณครับ ลองยิงดูได้ อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนครับพี่น้องโดน พี่น้องโดนโดนโดนครับโดน อุ้ยโดนเสยโดนเสย ลองยิงไปคืออู้ไปไปไปเบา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 พี่น้องเบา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  อู้หอดใส่น้องเนาะ อู้อู้ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วอยู่แล้วอยู่แล้วกลับมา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  อู้โดนเสย ปาดระยะจากเมียนบุพี่น้องเลย ไปจะโดนนะครับตัวนี้ มากลับมา ใจเย็นครับใจเย็น โดนแล้วใจเย็นไม่ต้องฟ้าอุ้ย ใจเย็น ป้าอยู่ไก่บุญครับร้อยอยู่ไก่ ใจเย็นเย็น อู้ เงียงพับนะครับนี่ โอ้ยนัดแหลกในเรื่องครับโอ้ยหินเขียวๆลอยอยู่ไก่ครับลองยิงเบิ่ง ถึกเสย เสียละ เงียงพับเงียงพับสายเฮาหน่อยครับใจเย็นเย็น สายเฮาหน่อยครับเห็นบ่บุโอ้ยน่าจะเห็นนะครับ ใบไม้ยาบังเด้อโอ้ โอเคนะครับไปใช่แล้วล่ะ หมุนเข้าไปในป่าแล้ว ค่าแล้วครับโอ้ โอ้ใจเย็นใจเย็น ไปรวดอ๋อให้มันอยู่นั่นแหละครับผม ใจเย็น มันตายก่อนก็ได้ บ่สู่ครับบ่สู่ตัวใหญ่เติบอยู่ โอ้ยผมถ่าตั้งโดนนะครับตัวนี้ถ่าประมาณ2 ชั่วโมงนะผมเห็นมันมาไกลๆแล้ว ยิงบ่ทันนะครับมันมุดลงก่อน มันเห็นลอยไปลอยมา บ่ดึงนะครับให้มันอยู่นั่นแหละ โอ้บ่ดึงบ่ดึงมาแล้วพี่น้องเอ้ยนัดแรกนะครับมื้อนี้ บ่ดึงครับมันค่าอยู่นั่นแหละ เอาไปไปเออไป เออไปจักถึกไซบุรูครับบ่กล้าดึงแฮง เออเอา เออไปไป อู้เนี่ยกระบอกรุดมือครับงานเขาแล้วพี่น้องไปลงก่อน เฮ้ยกระชากแข้งกด บอกรุดมือกระบอกรุดมือ งานเขาแล้ว โอ้ย เอา โอ้ย หายใจความ เฮ้ยอยู่20 เมตร ป้อนยิงระยะประมาณ30 เมตรนะครับเนี่ย ใจเย็นใจเย็น ตื่นเต้นตื่นเต้น อ๋อยิงมามันไกลๆไหมครับ พูดไหมครับ พูดไหมเกือบขามคล้องไหม แม่มคิปเปอร์ไปเดี๋ยวมานำด้วยพี่น้องมือนี่ ใจเย็นดีกว่า เอาเดี๋ยวผมจะพาลงเอาแต่ดินตื้อๆในป่านี่ อะไรล่ะ อู้แม่น โอ้ฝุ่นครับ ในป่าฝุ่นฝุ่นฝุ่น ฝุ่นครับ เห็นละ เกี่ยวผมแล้วครับเกี่ยวผมไปแล้ว เสร็จละ แม่ม เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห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  ใส่เบิ้งลูกดอกก่อนครับถึกใส่โอ้ลูกดอกปักมือผม ถึกเต็มบ่เต็มเบิ้งก่อน อย่างครับทำงานมาเนาะโอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมบ่หูจักว่ามันถึกดีบ่ดีครับ โอ้ถึกดีโอ้เจ๋วครับเข้ากลางตัวเลย เงียงพับเลยโอ้เงียงพับทำงานแล้วครับ โอเคโอเคเงียงพับทำงานครับคน ถึงสดก่อนโอ้บ่ทำงาน เงียงพับบ่ทำงานดีบันไดอึ๊บ เอาโอเคบัน เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับอุ้ย เต็มเรียกครับมือดีเอ้ยมันหมานครับ อู้สุดยอดพี่น้อง อุ้ยสามบวกครับตัวนี้ อ๋ออยู่ไกลไหมครับผมคิดว่าจะยิงถึงไหมโอ้ ไกลแห้งมุมเพื่อย่านลูกดอกมันตกเนาะ ผมเคยยิงไกลๆเนาะครับผมไม่เคยยิงไกลเทีย เลยมาเลยมาเลยเฮ้ย ตัวนี้นี่ผมสิบ่กินนะครับผมสิส่งกลับบ้านนะครับไปพี่น้องอยู่ทางบ้านได้กินนะครับ โอ้ยเจ้า บ้านนอกผมมองอยู่ดอนนะครับผมอยู่บ่มีป่าแนวนี้นะครับมีแต่ว่า มันก็หายากนะครับ ผมนี่เวลาผมได้ปูได้ปลาหรือได้อีหยังมากผมสิคิดฮอดพี่น้องแห้งครับ นิสัยผมแบบเป็นแบบนี้นะครับ เอามันก็เก็บออกพี่น้อง คีเปอร์บ่ได้มาลำบากลำบาก ออกแม่ออกแม่บอกลาไหม เดี๋ยวขึ้นเทิงกัน เทิงกับบ่ได้ไว้ เทิงก่อนดีกว่า เดี๋ยวปิ่งจับหำ <laughs> เดี๋ยวปิ่งจับ <laughs> โอเค โอ้บานนี่ พี่สบายสบายเฮา พี่น้องมัน เนี่ย เบิ่งน้ำกันครับ มาแล้วมื้อนี้ โอ้ผมถามมันวนไปวนมามันลอยวนไปวนมาอยู่ใกล้ๆยิ่งบ่ถึกไหมครับ ยันยิ่งบ่ถึกบ่แม่นบ่ท่านได้ยิงดอกตัวนี้ก็คือผมใจเย็นหาจังหวะดีๆวันนี้ผมยันผมบ่ได้ยิงผมก็เลยซัดเลยไหมครับอยู่ไกลพุ่นนะ ระยะน่าจะ30บวกนะครับ ว่าขามคว้างพอดีไหมเกือบขามคว้างไหมครับ บ้าตัวโอ้มานพี่น้องเอ้ย อุ้ยเห็นช็อตยิงเด้อจะบังเด้อใบใหม่เอ้ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว โอเคเก็บเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เงี้ยงพับนะครับผม เงี้ยงพับเกือบสิบ่ทำงานครับทำงานพอดี อันง่างอยู่แต่มันง่างบ่แห้งปานใดเดี๋ยวจะต้องไปแต่งใหม่จักหน่อย นะครับโอเคนะครับสำหรับแต้มนี้นะครับเดี๋ยวไปฮอดบ้านผมสิสร้างให้เบิ่งเด้ออู้ใหญ่กัน เดี๋ยวตัวนี้ผมสิบ่กินนะครับผมสิส่งกลับบ้านให้พี่น้องได้กินนะครับ เนี่ย อุ้ย เข้ากลางโตเป๊ะครับแม่นแห้งครับ นั่นละตามนั้นเลยครับลูกดอกสอดทะลุ เหี่ยงพับนะครับผม สุดยอดครับโอเคไปต่อครับผม มื้อนี้ก็ออกมาผมก็ลืมสวัสดีครับพี่น้อง ลืมสวัสดีเด้อครับ มื้อนี้ผมก็พามายิงปลาเด้อเนาะ หมายที่ผมได้ตรงนี้นะครับ สำหรับผมนะครับ ผมสิได้ก่อนนะครับผมสิบอกนะครับว่าตั้งสิบอกว่าผมยิงได้อยู่ไสนะครับ อันนี้ คล้องนี่ก็คือคล้อง บางขนาดนะครับ ข้างหน้าเฮ้ามองรถเฮาจอดนั่นสะพานหน่วยนั่นนะครับที่เฮาเห็นอยู่นั่นนะ ก็คือสะพานที่ผมพามา ยิงกุ้งนอกเนาะครับเนาะนั่น นะทางหน้าเฮา วันนี้เขาเจ้าลอกไม้ครับนี่พักตบท่านได้ตายอยู่ครับนี่ ท่านได้แหงดี ผมกลับมาจากบ้านเฮานะครับผมกลับมาจากไปเยี่ยมยามบ้านนะครับ ผมก็เลย ว่าสิมาลองเบิ่งครับเผื่อมีปลาโดมีหรือครับโอ้แต่ว่ามีหลายตัวนะครับ เดี๋ยวได้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวสิพาไปไม้อื่นก่อนนะครับเดี๋ยวส่งไปบายเฮาจังกลับมาเบิ่งอีกนะครับให้น้ำมันนิ่งๆให้ปลามันเศร้าตื่นก่อนนะครับ ผมอยากเบิ่งอีกเทื่อนะครับพูนเฮายิง เห็นบ่ปลายพักตบพุ่นครับ บ่ใกล้เลยครับ ลูกดอกผมยิงไปตกลงพอดี ตกลงใส่ท้องมันพอดีโอ้ มานะครับพี่น้องโอเคครับไปต่อครับดูน้ำกันเด้อ ถ้าดูน้ำกันก่อนนะครับผมจะเบิ่งเบื่อเบิ่งหยังกันเด้อพี่น้องเอ้ยโอเคครับตัวนี้ยิงยังไงก็ได้ครับ ถ้าเราเฝ้ายิงไงก็ได้ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นรังของมันนะครับเนี่ย น่าจะรังปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวเราไม่ยิงดีกว่านะครับเดี๋ยว ให้เขาเลี้ยงลูกเขาก่อนนะครับ ให้เขาออกลูกออกเต้าเขาก่อนเดี๋ยวค่อยมายิงก็ได้นะครับ แต่ถ้ายิงยังไงก็ได้นะครับเนี่ย ผมยิงยังไงก็ได้เนี่ย ก็คือมันขึ้นให้เห็นแบบ ชัดเจนมากครับแล้วขึ้นช้า เนี่ยรังอยู่ตรงปลายปืนเราเนี่ย รัง ตรงกล่องโฟมสีขาวเนี่ย น่าจะเพิ่งไข่นะครับ ผมมองว่าน่าจะเพิ่งไข่ น่ะเห็นไหม เนี่ยถ้าเรายิงยังไงก็โดนครับเนี่ย ยังไงก็โดนครับผมบอกเลยยังไงก็โดนไซส์โล โลบวกบวก นี่ครับเนี่ยยิงลงไปเนี่ยโดนแน่นอนครับเนี่ย ไม่เอาดีกว่าครับ เพราะว่าเราเอาไปเนี่ยเห็นไหมกำลังขึ้นนะตรงปลายปืนเลยเห็นไหม เนี่ยถ้ายิงไปโดนนะเนี่ย โดนแน่นอนครับโดนกระบาลเลย เนี่ยอยู่นิ่งๆเนี้ย น่าจะโลกว่าโลครึ่งโลครึ่งกว่า โลครึ่ง ใหญ่กว่าแขนแน่นอนครับตัวนี้ ไม่เอาดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนไม้ กุ้งนอกน้ำพี่น้อง เห็นบ่ครับนะ โอ้ผมเอาลูกดอกยิ่งสิมันสิบ่เป็นน้ำไม้ซะบ่ อุ้ยกุ้งนอกน้ำอุ้ย ผมก็เอาลูกดอกยิ่งแห้งคือลูกดอกไงเลย เห็นบ่ครับนะ มันนอกน้ำไหมครับนะ เห็นบ่ นั่นน่ะมันลอยไปแล้ว โอ้ลอยไปแล้วเดี๋ยวบ่เนาะ สิได้มันบ่เนาะพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วแล้วตึ๊บ นั่นไหมครับนั่น เอากุ้งขึ้นนอก กุ้งขึ้นลอยเองสิ กุ้งกามกามดิครับน่ะ เอากุ้งขึ้นลอยเองสั่น เอามันขึ้นลอยเองสั่นกุ้ง เฮ้ เป็นไหมครับ ทำไมมันขึ้นลอยเองสั่น มันเป็นอย่างมันนอกอย่าง เห็นไหม <laughs> ผมจะลองยิงมันได้สิถือวะ Nope. บ่ถึก เฮ้ย บ่ถึกไปแล้ว โอ้ย เอากุ้งยังก็เป็นสั่น โอ้นี่แหละข้องเดียวกันครับที่ ผมมาเอากุ้งงองน้ำไหมครับ เอามันคือเป็นสั่นกุ้งไหม ก็เลยเป็นแบบ มันก็ยังมันเมาน้ำไหมครับโอ้พี่น้องครับฝนตกครับ แวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยว ฝนตกเขาจะกลับบ้านครับ เดี๋ยวไปเบิ่งปลากันอยู่บ้านเด้อพี่น้อง จะไปสั่งเบิ่งว่าตัวนี้มันคือหนักแจกโลเด้อครับเด้อ นี่นะครับโอ้ ปวดแห้งอยู่ครับบ่น่าจะเศร้าไง โอเคนะครับ ออกจากกลับมาบ้านเลยพี่น้องเบิ่งฝนก็ได้ตก <laughs> โอ้แนวใดดอกผมมื้อนี้ดีนะยังยิงได้แต่เช้าๆนะครับตัวนี้เฮาได้ประมาณ 10:30 นนะครับตอนที่เฮาได้นะครับพอได้ประมาณ พอได้ยิงได้ตัวนี้แล้ว บ่ทันฮอดบ่าย 2ครับฝนตกโอ้ก็นั่งถ่ายมันเศร้ามันก็บ่เศร้าเที่ยครับจนฮอด 4 โมงแลงนะครับโอ้มันตกโดนครับอีหลีบัดที่นี้ ผมก็เลยกลับบ้านเลยนะครับพอกลับบ้านมาครับแหล่ปื้อๆแม่งแล้วพี่น้องเว้ย โอเคนะครับเฮามาเบิ่งปลากัน ปลากะนี่นะครับ 3 กิโล 3 กิโล 3 ขีดนะครับ3 กิโล 3 ขีดพี่น้อง3 กิโล 3 ขีดพอดีพอดีเลย หน่อยก็ตัวสิ ล่าสุด น้อยหนึ่งเพราะว่าตัวล่าสุดผมได้3 โล 4 ขีดแล้วอันนี้3 โล 3 ขีด นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ หมายที่เขาได้ครับเป็นคลองบางขนาดด้วยครับผม ตรงนั้นเขาเจ้าเอื้อนประตูน้ำบางขนาดนะครับผมยิงได้ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาเจ้าเพิ่งลอกผักตบไม่ไหมนะครับผม ที่นี่ผมก็เลยกลับมาจากบ้านนอกแล้วผมก็เลยลองไปยิงเบิ้งนะครับ ในเรื่องครับผม ฉลองลูกดอกไม้ความลูกดอกเงี่ยงพับนะครับ ผม สั่งลูกดอกเงี่ยงพับมานะครับลองเบิ้งนะครับโอเคมานะครับใส่ได้ครับผมใส่ไปผลครับ ที่นี่ ตัวนี้นะครับ มันอยู่ไก่แห้งนะครับเพราะมันอยู่ไก่แห้งแล้ว ผมยิงเพื่อพี่นะครับ ผมเล่งขามหลังมันไว้เนาะเมื่อเขาเห็นข้างหลังข้างไอ้อยู่ไกลเนาะผมเล่งประมาณนี้ครับเพื่อลูกดอกตกนะครับพ่อ คือครับ ลูกดอกผมก็ตกลงใส่โตนที <laughs> ตกลงใส่โตพอดีฟุกครับอันนี้ว่าแม่นๆนะครับ ต้องอาศัยดวงครับ เพราะว่าบางครั้งเขายิงลูกดอกออกไปบางทีมัน กระบอกสายเขามันฝืดนะครับ มันอาจจะบ่ถึงก็ได้ครับ คือจังผมไปยิงปลาแรดแถวนั้นนะครับ อันนั้นนี่มีข้อผิดพลาดผมไปเห็นแล้วก็คือ มัน สายมันเลี่ยงกันบ่ดีครับเวลาเขายิงออกมันบ่ออกครับ อันตัวนี้ก็คือกันนะครับ ก็คือ อาศัยดวงเท่านั้นครับ ผม หมานถือว่าหมานครับมื้อนี้แล้วก็เขาแม่นผมนี่ครับ <laughs> เขาขางเจอได้ดิ <laughs> โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเด้อพี่น้องก็มีแค่ส่ำนี้ละเฮาเพราะว่าไปบ่ทันโดนฝนก็มืดก็ครึ้มมา ก็ คลิปนี้เพื่อ จะไม่ให้คลิปมันยืดยาวนะครับว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้าวดีนำเด้อพี่น้อง คลิปหน้าสิพาไปยิงปลาหรือสิพาไปตีปลาทางใดสิพาไปหาปลาทางใด ก็ค่อยมาเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมกะ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สุดยอดครับ